อัปเดต AOT ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้ฟังครับคุณผู้ชม โดยที่ผมจะแชร์มุมมองของเทคนิคด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวพื้นฐานด้วยนะครับ disclaimer ไว้ก่อนว่าคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงคุณผู้ชม รับผิดชอบชีวิตตัวเองนะครับ ก็เลือกจัดสรรด้วยตัวเองนะครับ ผมอันนี้คือแชร์เพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น เพื่อไม่เสียเวลาเริ่มเลยนะครับ ก็ภาพรวมของ กราฟเทคนิคนะครับคุณผู้ชมทาง AOT เนี่ยนะครับเขาได้ทำการร่วงนะครับจากตัวเนี้ยนะครับ สี่สิบห้าจุดสองห้า ลงมาแบบนี้ ภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ครับผมคือภาพของ time frame week นะครับ คือ time frame week เนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนเทรนด์ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมการที่มันเปลี่ยนเทรนด์ได้แบบเนี้ยแสดงว่านะครับตอนนี้มีแรงขายเข้ามาค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับทำให้เกิดภาพนี้ขึ้นมาครับผม ถ้าเกิดว่ามันทะลุตรงนี้ได้แสดงว่าภาพใหญ่ของ week ตอนนี้ครับพี่ๆนะครับ จากที่มันเคยเป็น sideway งองแงงงองแงงเนี่ย มันกลายเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่ามุมมองของเทคนิคเนี่ย ถ้ามันเป็นขาลงแบบนี้มันเทรดได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบ trend following แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากราฟยังคงเป็นฝั่งลงอยู่ ก็ต้องรอให้เขาม้วนกลับขึ้นมาให้ได้แบบนี้ครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าม้วนไม่ได้แบบนี้ มันก็จะเด้งเพื่อลง เด้งเพื่อลง เด้งเพื่อลง โดยเฉพาะเมื่อเกิดวิกฤตความเชื่อมั่นนะครับ มันก็จะเด้งลงไปเรื่อยๆนะครับ เด้งลงไปเรื่อยๆ มีโอกาสเด้งลงนะครับ จนกว่าอะไรนะครับ จนกว่าเขาเนี่ย จะเรียกว่าเปลี่ยนทิศทางกลับขึ้นมาแบบนี้ อ่า ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนขึ้นมาแบบเนี้ย อันนี้ถือว่าโอเค นะถ้าเกิดถ้าเกิดว่ากลับขึ้นมาได้ครับผม ถ้าเขาเลือก choice บนเนี่ยนะครับ ก็จะโอเค แต่ถ้าเกิดว่าเลือก choice ล่างแบบนี้ เขาก็จะไหลลงไปไม่หยุดครับผม อันนี้คือภาพสั้นๆทางที่นี่ครับผมว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่าลงมาลึกขนาดเนี้ย ภาพใหญ่ยังคงเป็นฝั่งลงนะนะครับ อย่าไปติดกับดักความเคยดีหรือว่าอะไรก็ตามแต่ครับผม ซึ่งอีกดอกจันดอกหนึ่งที่อยากเน้นย้ำกับคุณผู้ชมก็คือ เอ่อ วิธีหาเงินกับ ภาพที่มันเป็นในเชิงพื้นฐานมันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเก็บหุ้นที่มันเป็นขาลงแบบนี้โอกาสดอยก็จะมี แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทนได้หรือว่าคุณผู้ชมถือห้าปีสิบปีได้มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็ อันนี้คือดอกจันไว้ครับผมว่าก่อนที่จะเก็บหุ้นหนึ่งตัวอะไรแบบนี้นะครับ ก็ อยากให้คิดวิเคราะห์ให้รอบด้านนะครับ ก็ภาพรวมของเทคนิคเนี่ยเป็นฝั่งลงนะครับ ตอนนี้กราฟเป็นขาลงเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยครับก็ มีข่าวนี้ครับผมเนี่ยมีข่าวว่า AOT ร่วงนะครับ เรื่องของกระแสเงินสดของ King Power ครับผม ตรงนี้ผมสรุปให้สั้นๆนิดนึงครับคุณผู้ชมนะครับ ในส่วนของ ตัวข่าวเนี่ยครับก็คืออ่า King Power เนี่ยปัญหาหนี้สะสมครับผม สี่พัน ล้านครับผมไอ้ที่เขาร่วงลงหนักๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็คือปัญหาของ King Power เนี่ยค้างค่าเช่า Duty Free ครับผม สี่พัน ล้านนะครับ ต้นเหตุของปัญหาก็คือ King Power เจอปัญหาเรื่องของสภาพคล่องตั้งแต่ช่วงโควิดครับผมก็เลยทำให้จ่ายค่าเช่าอ่ะไม่ครบ เดิมเนี่ยต้องจ่ายค่าปรับประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ AOT เนี่ยลดให้เหลือ เก้า แล้วนะครับ ตามการเจรจานะครับ ก็ AOT เนี่ยยังคงบันทึกเป็นรายได้ปกติ แต่ว่าเงินสดเนี่ยยังไม่ได้เข้าเต็มจำนวนนะครับ แล้วผลกระทบนะครับต่อราคาหุ้นก็คือนะครับ ก็โบรกเนี่ยก็ปรับราคาเป้าหมายลงอีกนะครับ ก็เหลือ สี่สิบสอง บาทประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนนี้ครับผมนะครับ เรื่องของ AOT เนี่ยยังมีแบงก์การันตีครับผม King Power เนี่ยมีสัญญาคุ้มครองเนี่ยจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็มีมาตรการรับรองความเสี่ยงอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับ ก็อันนี้คือความเสี่ยงที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือปัญหาเรื่องของสภาพคล่องของ King Power นะครับ ทีนี้นะครับไปดูภาพรวมของงบการเงินครับผมว่างบการเงินโตไหมครับผม ภาพรวมของงบการเงินครับผมงบปีของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือรายได้พี่ๆนะครับโตเป็น หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ส่วนกำไรเนี่ยเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ อี พี เอส นะครับกำไรต่อหุ้นเนี่ยโตจาก ศูนย์จุดหกสอง นะครับเป็น หนึ่งจุดสามสี่ ก็คือว่าเติบโตขึ้นมาเยอะประมาณนึง แล้วสาเหตุครับพี่ๆนะครับ สาเหตุของการเติบโตเนี่ยเติบโตมาจากอะไรบ้างนะครับ ผลประกอบการนะครับของอ่าสิ้นปีครับพี่ๆสิ้นปีเนี่ยนะครับ ก็เรื่องของจำนวนเที่ยวบินเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม ผู้โดยสารรวมเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เที่ยวบินภายในประเทศเพิ่มขึ้น แปด นะครับ แล้วก็เที่ยวบินระหว่างประเทศเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นครับผมว่าแนวโน้มปริมาณนักท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ก็อยู่ในช่วงของการเติบโตนะครับ ไอ้ไอ้ที่ผมพูดถึงครับผมที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตุลาคม หกเจ็ด ถึงธันวาคม หกเจ็ด ครับผมเป็นไตรมาสสุดท้ายก็ถือว่าภาพรวมนะครับก็ยังคงเติบโตอยู่พอสมควรนะครับ ในส่วนของเรื่องเพิ่มเติมนะครับก็คือแม้ว่าภาพรวมจะเติบโตแต่กราฟของเขาอะลดลงใช่ไหมครับ ซึ่งตรงนี้ครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นครับพี่ๆมันจะเกิดเหตุการณ์ที่แม้ว่าพื้นฐานดีงบเติบโตแต่ทำไมราคามันลงใช่ไหมผมอีกสาเหตุหนึ่งก็คือหุ้นในไทยครับผมถูกเทรดแพงกว่าที่มันควรจะเป็นมาเยอะมากแล้วก็มานานมากด้วยนะครับตัวอย่างเช่นของปีหกหกครับผมถูกเทรดที่ พี อี เก้าสิบเจ็ดอ่ะแล้วก็ อ่าสามสิบ ธันวาคม หกเจ็ด เนี่ยถูกเทรดที่ พี อี สี่สิบสี่ อ่ะซึ่งหุ้นไทยถูกเทรดแพงกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายครับผมถ้าเกิดว่าไม่มีคนเล่นด้วยแบบเนี้ยมันก็จะเข้าสู่มูลค่าพื้นฐานของมันซึ่ง พี อี ตอนเนี้ยเหลือ สามสิบ นะครับถ้าเกิดว่ามันลงอีกแบบเนี้ย พี อี ก็จะเหลือ ยี่สิบ มันก็จะถูกลงไปอีกเรื่อยๆนะครับอันนี้คือมุมมองครับผมว่าเฮ้ยทำไมมันมันถึงร่วงได้ขนาดนั้นนะครับอยากให้คุณผู้ชมแบบฝึกคิดมุมมองตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วก็ก่อนจากกันก็ผมจะสรุปภาพรวมให้ฟังครับผมว่าอ่ะ AOT ตอนนี้เป็นยังไงครับผม เรื่องที่หนึ่งครับพี่ๆปัจจัยสนับสนุนเนี่ยก็คือการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบินตั้งแต่ ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นมาเนี่ยก็ เพิ่มการฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อย่างที่สองครับผมปัจจัยสนับสนุนการเติบโตก็คือขยายขีดความสามารถของสนามบินนะครับก็คือสุวรรณภูมินะครับเพิ่มรองรับผู้โดยสารนะครับถึงหกสิบล้านคนต่อปีนะครับแล้วก็ดอนเมืองเฟสสามครับผมปรับปรุงรองรับ ห้าสิบล้านคนต่อปีนะครับแล้วก็ในส่วนของภูเก็ตเชียงใหม่เชียงรายหาดใหญ่ครับผมอยู่ระหว่างพัฒนานะครับในส่วนของการขยายขีดความสามารถนะครับแล้วก็อย่างที่สามก็คือรายได้จาก non aero business เพิ่มขึ้นนะครับการเติบโตของรายได้จากธุรกิจพวก duty free ร้านค้าโฆษณาค่าเช่าพื้นที่นะครับก็ ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็การนำเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพมาใช้ครับผม Biometric Face นะครับระบบสแกนตรงสแกนหน้าว่าไปนะครับแล้วก็อันที่ห้าก็คือการบริหารจัดการที่ยั่งยืนนะครับก็ มีเป้าหมายนะครับในการสร้าง Net Zero Carbon นะครับในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ก็คือเป็นแผนระยะยาวนะครับส่วนความเสี่ยงครับคุณผู้ชม ความเสี่ยงที่น่าจับตาเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของปัญหาสภาพคล่องของ King Power นั่นแหละครับผมที่ค้างค่าเช่าอยู่ สี่พัน ล้านนะครับก็ มีแนวโน้มว่านะครับอาจจะกระทบกับเรื่องกระแสเงินสดก็คือถ้าเกิดว่า King Power ใช้หนี้ใช่ไหม AOT ก็จะมีกระแสเงินสดไปใช้แต่ถ้าเกิดว่าใช้หนี้ น้อยหรือว่าไม่ครบตามจำนวนเนี่ย เงินสดตัวนั้นก็จะมีปัญหานะครับแล้วก็ การแข่งขันสนามบินในภูมิภาคอื่นเช่นสิงคโปร์ฮ่องกงดูไบแบบเนี้ย ที่พัฒนาไปไกลกว่าไทยอันนั้นคือมุมมองของคู่แข่งนะครับในส่วนของระยะยาวอย่างเนี้ยนะครับแนวโน้มยังไปได้นะครับแล้วก็รายได้มีความหลากหลายมากขึ้นนะครับการนำเทคโนโลยีมาใช้ นะครับ ปรับปรุงการบริการก็ถือว่าภาพรวมของ AOT เนี่ย ยังคงเรียกว่าเห็นไหมครับผมดูจากชื่อสนามบินก็คือยังคงกินรวบเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า มุมมองนะครับ ของราคาเนี่ยก็อาจจะยังคงเป็นฝั่งลงอยู่นะครับ ยังถือว่าสำหรับผมเนี่ยผมยังไม่สนใจเพราะว่า เทรนด์มันยังไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องรอให้เทรนด์มันกลับมาก่อนนะครับ ที่เหลือค่อยว่ากันนะครับ ก็ AOT ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่เป็นสายแบบเก็บของถูกมากๆเนี่ยอาจจะต้องรอลงให้ พี อี เหลือสัก ยี่สิบ พี อี เหลือสัก สิบ ค่อยว่ากันตอนนี้นะครับ ก็ปล่อยราคาไหลลงไปก่อนนะครับ ผมภาพรวมเนี่ยเป็นประมาณนี้ครับผมสรุปสั้นๆ ไม่รู้ว่าสั้นไหมครับคุณผู้ชมประมาณสักเก้านาทีพอดีไหมคุณผู้ชมลองคอมเมนต์มาครับผมว่า อ่ะมันมันได้หรือเปล่าหรือว่ามันยาวไปนะครับ ก็สรุปสั้นๆประมาณนี้ครับผมภาพรวมยังคงลงอยู่นะในมุมมองของเทคนิคนะครับ แล้วก็สาเหตุที่ลงได้ก็คือนะครับอ่ามีข่าวแบบนี้มา แม้ว่าผลประกอบการจะเติบโต แต่ว่าด้วยความที่หุ้นไทยมันถูกเทรดแพงในสภาวะปกติแพงมากๆอยู่แล้ว การที่มันจะไหลลงกลับสู่ปกติไม่ใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใดนะครับผมก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมชอบไม่ชอบยังไง หรือว่าอยากให้มันสั้นกว่านี้ ก็ลองคอมเมนต์มานะครับผม